สวัสดีค่ะสาวๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์โปรแกรมเวทเทรนนิ่งผู้หญิงลดไขมันสร้างกล้ามเนื้อเฟิร์มๆที่บ้าน มือใหม่อ้วนมากสูงวัยมีปัญหากับเข่าเราจะมีวิธีปรับให้ค่ะทำตามซีรีส์นี้ประจำรับรองว่าลดไขมันได้หุ่นเฟิร์มกันทุกคน วันนี้ ยี่สิบ นาทีรวม warm up cool down ไม่รอช้ากดไลค์ติดตามซีรีส์ไว้ไปวอร์มกันเลยอ่ะเตรียมอุปกรณ์ของตัวเองมาแล้วนะคะ มาวอร์มเอ็นข้อต่อนะคะ วอร์มกล้ามเนื้อนะคะ บริเวณข้อต่อด้วยข้อต่อจะได้ไม่หลุดหมุนไป สาม รอบ กลับ สาม รอบ เกร็งข้อด้วยนะคะ ลงน้ำหนักด้วย ขอแนะนำให้ทุกคนรู้จักแอปสำหรับคนไทยที่อยากเรียนรู้วิธีลดน้ำหนัก ปั้นหุ่นในฝันด้วยพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ลดโอกาสการบาดเจ็บแอปพลิเคชัน Tata DailyFit ในแอปจะมีทั้งวิธีการออกกำลังกายบอกทั้งหมดเลยท่าอะไรทำกี่ครั้งพักเท่าไหร่ไม่ต้องคิดเองแค่กดทำตาม วิธีการกินพื้นฐานโภชนาการที่ต้องเข้าใจ คุณจะได้คำตอบว่ากินยังไงให้ไม่อ้วนสำคัญไม่มีที่ไหนสอนคือเรื่อง mindset คนที่จ้าง train แรกๆลดพอเลิกจ้างกลับมาอ้วนอีก เพราะขาดสิ่งนี้ค่ะในแอปมีสอนให้คนเริ่มใหม่ก็ทำได้ ราคาประหยัดสมัครพรีเมียมแค่วันละไม่กี่บาทเข้าได้ทุกคอร์สสิบกว่าคอร์สว่างตอนไหนก็ทำได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่กดดันโอกาสสำเร็จสูงกว่า ถ้าคุณลองเอง fail มาหลายรอบ ก่อนที่จะท้อมากกว่านี้ หรืออยากจะเริ่มจริงจังแล้วมาให้ตาช่วยค่ะ สนใจสแกนหน้าจอหรือกดลิงก์ที่คำอธิบายด้านล่าง สมัครมาตอนนี้คุณจะได้อีบุ๊กสอนวิธีการกินกับโค้ชหมอตาต้าไปเลยฟรี รีบเลยก่อนเต็มนะคะ ช่วงแรกจะเป็นการวอร์มก่อนนะ เป็นการออกกำลังกายด้วย bodyweight เป็นการวอร์มให้ทั่วร่างกายก่อนนะคะ ท่าแรก เข่าตึงไว้นะ กางขากว้างหัวไหล่นิดนึง ลงไป แค่นี้ บิด ลงแค่ระดับหัวเข่าก่อนนะคะ คาดว่าท่านี้ทุกคนทำได้ ค่อยๆแบบขยับกล้ามเนื้อที่มันตึงๆอยู่อะค่ะ ค่อยๆไป แต่ละคนอาจจะมีความยืดหยุ่นไม่เหมือนกัน ทำตามระดับของตัวเองแล้วค่อยๆ ฝืนนิดนึงให้เกิดความ challenge จะได้เกิดการพัฒนา
Deny I am drowning in your arms. Still, I want it all, 'cause I deny we we're no good for each other.
คราวนี้เราจะหย่อนเท้านิดนึงนะคะ ช่วงแรกเป็นการวอร์ม ขอเป็นการ active rest ด้วยการย่ำเท้า โอเค คราวนี้ใครตึงได้ให้ตึงนะคะ แต่ถ้าเกิดใครตึงไม่ได้ให้หย่อนแบบนี้ กางขาเหมือนเดิมเลย หย่อนนิดนึงจะรู้สึกตึงๆที่บริเวณก้นขานะ ขาด้านใน ขาด้านข้าง ไม่ต้องห่วงนะคะ ได้เหงื่อท่วม กันเป็นถังแน่นอนกับซีรีส์นี้ อ่ะ พัก คราวนี้ วันนี้ใครมีน้ำหนักอะไรใช้น้ำหนักนั้นนะคะ สำหรับต้ามีน้ำหนัก ที่เป็นดัมเบลนะ อยู่แค่ข้างละ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมนะ ก็เลยใส่น้ำหนักหัวข้อเข้าไปด้วยนะคะ ก็จะรวมเป็น ข้างละเกือบ สาม กิโลกรัม คำแนะนำเต็มๆในการใช้น้ำหนักของคลิปนี้ ซีรีส์นี้ทั้งมือใหม่ระดับกลาง แล้วก็มือโปรนะ ให้ดูที่คำอธิบายด้านล่างแหล่งสั่งซื้อด้วยค่ะ ให้ทักเข้าไปหาแอดมินนะคะ ปรึกษาได้เลยว่าจะซื้ออะไรเนาะ ตอนนี้ยืนกางขาเท่ากับหัวไหล่ค่ะ แคบกว่าหัวไหล่นิดนึง ขึ้นแบบนี้ ดูด้านหน้าก่อนนะ ลงไปแค่ประมาณครึ่งแข้งค่ะ ดันสะโพกลงไปหลังตรงเหมือนเดิม เข่าไม่ล้ำหน้าปลายเท้า ผลักขึ้นแบบนี้หายใจออก เข่า ออกแบบนี้ Narrow squat นะคะ แล้วก็เป็น half ด้วยนะ ยังไม่ลงเต็มเลย หน้าเราจะโน้มลงไปนะคะ ไม่ต้องฝืนนะ ไม่ต้องฝืนเงยคอฝืน โอเค คราวนี้เราจะเริ่มเวทเทรนนิ่งแล้วนะ ก็ไม่ต้องย่ำเท้าแล้วก็ได้ แต่ถ้าเกิดขยันก็ย่ำเลยนะ อ่ะ กางขาประมาณเท่าหัวไหล่นะคะ ถ้าลงสุดไม่ได้ให้ลงครึ่งแบบนี้นะคะ แต่ให้ได้จริงๆให้เต็มแบบนี้ แล้ว push ลง ขึ้น push ดันขึ้น push หายใจออก ได้ไหม ทำได้ นิดเดียวค่ะ คราวนี้สำหรับคนที่ปวดเข่ามือใหม่คนที่ตึงมากๆนะคะ ทุกท่าย่อถ้าย่อเต็มไม่ได้ให้ลงแค่ครึ่ง ต้องสังเกตว่าเข่าไม่ล้ำหน้าปลายเท้าโดยการดันสะโพกลงไปด้านหลัง แค่นี้นะคะ ใช้ ตลอดคลิป อ่ะ ยืนหย่อนนิดนึง ก้นไปด้านหลังนิดนึงนะคะ เปิด หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า ออก ยืนหย่อนก้นลงไปนิดนึงเนี่ย จะช่วยให้น้ำหนักไม่ไปลงตรง ไขสันหลังเรานะคะ ท่าง่ายๆก็ต้องรู้จักจุดระวัง ไปค่ะ ยกเท่ากับระดับหัวไหล่ เยี่ยม กางขาประมาณเท่าหัวไหล่นะคะ ขึ้นประมาณนี้แล้ว หย่อนลงไป ดันสะโพกลงไปด้านหลัง เดี๋ยวรอบที่สองเราจะได้ดูด้านข้างนะคะ ตอนนี้จะรู้สึกว่าขา ด้านซ้าย ยันก้นนะคะ ได้รับการ work มากๆขึ้นเกร็งหน้าท้องรับ ไม่ต้องเด้ง ขึ้นแค่ระดับหัวไหล่ การเคลื่อนไหวของเวทเทรนนิ่ง ไม่ต้องรีบ ทำตามระดับของตัวเองแล้วโฟกัสกล้ามเนื้อให้ได้ตลอด ไปข้างหนึ่ง อ่ะ อย่างนี้นะ ลง หายใจเข้าหายใจออก
Give it all to you, yeah. Let me give it all to you. Let me give it all to you.
อ่ะ คลิปนี้ซีรีส์นี้ด้วยนะคะจะมีการปรับท่าให้ตลอดในระหว่างเซตมีการเรียงท่าไม่เหมือนกันนะ เหมือนเป็นเวทเทรนนิ่งของคนขี้เบื่อนะคะคือท่าจะซ้ำแค่สองครั้งเท่านั้น นะคะ ก็คือทำซ้ำก็จริงแต่เป็นการซ้ำเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพนะคะ อ่ะ Narrow Squat ดูด้านข้างบ้าง เข่าไม่ล้ำหน้าปลายเท้าเห็นไหม ยืน เท้าแคบกว่าหัวไหล่ หลังตรง โน้มหน้าตาม
Let me give it all to you. Wanna give it all to you.
Let me give it all to you. Give it all to you. Let me give it all to you. Give it all to you, yeah. Let me give it all to
คราวนี้กางขาเท่ากับหัวไหล่นะ
Let me give it all to you,
ดูหลังให้ดีเลยค่ะ ตั้ง
Let me give it all to you.
Push ลงสุดไม่ได้ให้ลงครึ่งนะคะ ลงสุดไม่ได้ให้ลงครึ่งแบบนี้ โอเคนะ
Give it all to you. I think about all the years I made up, and I think I'm running out of time. Don't want a day when I say goodbye now, 'cause you leave a shiver down my spine. Don't let me fall to the ground so heavily, 'cause I recall what you go through easily. Just let me know
ดันสะโพกลงไปด้านหลังนิดนึง นิดเดียวจริงๆ
I will stay, don't mind the way I won't play, don't like the game.
Control จากกล้ามเนื้อเสมอ ไม่ต้องเหวี่ยง
And I will wait for you. 'Cause I will stay.
ใครเผลอแอนสะโพก เอากลับไปนะคะ น้ำหนักจะได้ไม่ลงหลัง มาดูช็อปด้านข้างบ้าง คราวนี้ขอยกขึ้นสูงกว่าเดิมนิดหนึ่ง จะได้ work กับท่อนบนมากขึ้น เป็นการเหวี่ยง แต่ยังอยู่ในการ control ของกล้ามเนื้อนะคะ ไม่เหวี่ยงจนดัมเบลดูดมือนะ แบบนั้นจะทำให้เราเสี่ยงกับการบาดเจ็บ เพราะเราควบคุมกล้ามเนื้อไม่ได้ พยายามยกขึ้นสูงกว่าหัวไหล่นิดนึง ปรับท่าให้ตลอด กางขาประมาณเท่าไหร่ ยกขึ้น ลองดูนะ วิธีการย่อก็คือ เข่าไม่ล้ำหน้าปลายเท้า นิดเดียว แต่พักยาว เยี่ยมค่ะ อันนี้คือเราคัสตอมให้อย่างดีเลยนะ วิธีพักช่วงแรกก็เริ่ม พักยาวน้อยๆก่อน แล้วก็ยาวไปเรื่อยๆ เซตต่อไปต้าจะพูดน้อยลงนะคะ เนื่องจากว่า มันเป็นการออกกำลังกายแบบเวทเทรนนิ่งอย่างต่อเนื่องเนาะ เรามาอาจจะ heart rate เต้นสูงมากนะคะ ก็จะพูดแต่จุดที่สำคัญ ก็พยายามดูท่า หลักการทุกอย่างสอบไปแล้วช่วงแรกนะคะ ความปลอดภัยได้แล้ว มา ลุยกัน sumo squat ลงไปนะคะ วางขึ้น sumo squat ลงไป สลับขึ้น sumo squat ลงไป หายใจออก ใครที่ใช้น้ำหนักเยอะๆอาจจะแบบเคลื่อนไหวได้ช้านะคะ จับดัมเบลให้ดีๆ ของเราดัมเบลเบา เยี่ยม พักขา เราจะไปท่าละสองรอบแบบนี้ นะคะ การทำซ้ำมันดีตรงที่แบบ แรกๆเราอาจจะต้องปรับท่านิดนึง รอบที่สองเราจะทำให้ดีขึ้นนะคะ ขอด้านข้างนะ ขึ้นแบบนี้ เริ่มช้าไปสามวิ ต้องทำจบช้าสามวิ sumo squat เราไม่ได้กางขากว้างเกินไปนะคะ กว้างกว่าหัวไหล่นิดเดียว ตอนลงจะสังเกตว่าเข่าของเรายังเป็น ตั้งตรงหรือไม่ล้ำหน้าปลายเท้าได้ ไม่เป็นแบบโย นะคะ เยี่ยมค่ะ ขอแบบนี้ ลงไป ขึ้น เกร็งหน้าท้อง ลงไป ขึ้น เกร็งหน้าท้อง ทำต่อเนื่องได้ให้ทำต่อเนื่อง จะเห็นว่าเราก้าวขาออกไปด้านหลังไม่ได้ไกลมากนะคะ หลังของเราจะต้องโน้มตรงเป็นเส้นเดียวกันกับคอ ลุย โทษทีนะ แขนค้างไว้
Tell me why'd you have to go and drive me so crazy? Now I'm feeling lost without you and I just can't be without you, baby. Want you all night long, want you all night long. Tell me why'd you have to go and drive me so crazy? Now I'm feeling lost without you and I just can't be without you, baby. Want you all night long, want you all night long, want you.
ยืนคว่ำมือ ดึง หย่อนสะโพกลงไปด้านหนึ่ง ด้านหลังนิดนึงได้ อันนี้เราใส่น้ำหนักของคอนะคะ ก็เป็นน้ำหนักหนึ่งกิโลกว่าๆ
Why'd you have to go and drive me so crazy? Now I'm feeling lost without you and I just can't be without you, baby.
ดึงไปด้านหลังจะรู้สึกว่า
Night long,
ปีกด้านหลังของเราได้ทำงานนะ
long.
ดึงตรงๆ เดี๋ยวเราจะไป full body cool down กันนะคะ ขอบคุณที่มาออกกำลังกายด้วยกันนะคะ อย่าลืมดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Tata DailyFit นะคะ แอปออกกำลังกายของคนไทย กดไลค์ กดติดตามซีรีส์และช่องไว้ รวมทั้งสื่อโซเชียลอื่นๆของ Tata DailyFit นะคะ มีข่าวดีอะไร ทุกคนจะได้รับการแจ้งเตือนก่อน แล้วจอยกันคลิปหน้านะ บาย มา cool down กัน ท่าเดิมที่เราชอบทำกันเลยค่ะ หนึ่ง ทีละข้าง สอง เสร็จแล้ววาง หนึ่ง พัก สอง ช้าหน่อย คราวนี้สลับข้าง
Keep it burning, baby, got this
ใครจะถอดยางน้ำหนักถ่วงข้อก่อนก็ได้นะ
And don't dare to let go. 'Cause each day,
พัก
'cause each day for you, my love
ไปข้างหนึ่งอ่ะ คราวนี้อยู่ในท่าเดิม พักขาก่อน แล้วก็โยกมา ขอยืดขึ้นไป ทรงตัวให้ดี ค่อยๆทำเท่าที่ทำได้ เดี๋ยวเราก็พัฒนา นับหนึ่งถึงห้าโดยประมาณค่ะ พัก
It's you running through my veins. Your love runs through my veins.
สลับข้าง วันนี้เราใช้ขาเยอะมาก แขนเยอะมาก
I'll never be the same.
พัก
Your love runs through my veins.
หายใจออก เข้าออกสลับกัน
What can I do when you put your
โดยประมาณนะ
gently on my
แล้วก็เดี๋ยวเรายืดแขนกัน
Tears, you kiss them all
ดึงเข้ามา บิด บิดลำตัวให้รู้สึกไปถึงด้านหลัง ไปข้างหนึ่ง
Can I do?
ถ้าหนึ่งนับประมาณหนึ่งถึงห้าสลับพัก ถ้ามีเวลาให้ทำหลายๆรอบ ดึงลงมา ให้รู้สึกที่แขนด้านล่างตรงท่อนใต้รักแร้นะ ดึงลงมา คออ่ะก้มก่อนแล้วกัน ใช้มือดันคอลงก้มให้ได้ถึงคอด้านหลัง แผ่นหลังนิดหน่อย ขึ้น
'Cause I got heart attack and you can fix the pain.
ข้าง ดึงฉีกเขาออกจากกันค่อยๆ ค่อยๆทำค่ะ
You running through my veins. Your love runs through my veins.
เอาละหมุนคอไปกลับสองรอบช้าๆ